โอน้อยออก Truth or Dare ค่ะ
ท้าให้เขามาเต้นเพลงเรา
ถ้าไม่โอน้อยออกก็ต้องปล่อยฉุบแล้วนะคะ
มาเล่นอูโน่ก็ได้ใครชนะก็ก็ถือว่าชนะค่ะ ใครแพ้ก็ออกไปค่ะ
Oh oh nine oh nine oh nine
Make a wish Wizzle สวัสดีค่ะพวกเรา Wizzle
สวัสดีค่ะ เพลง Wizzle ค่ะ สวัสดีค่ะแองจี้ Wizzle ค่ะ
สวัสดีค่ะสิตา Wizzle ค่ะ
สวัสดีค่ะใบเตย Wizzle ค่ะ
สวัสดีค่ะ Gracie Wizzle ค่ะ
โอน้อยออก Truth or Dare ค่ะ
จริงๆ เพลงนี้ก็จะเป็น feel แบบเหมือนเนื้อเพลงเลยค่ะ แบบถ้าเกิดว่ากล้านะคะ ก็แบบลองเข้ามารักกันดู แต่ว่าก็ไม่อยากให้เข้ามาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบคนที่ชอบอันนี้พูดถึงคนที่ชอบใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยจะออกไม่ได้ เพราะว่าพวกเราน่ารักเกินค่ะ
คือจริงๆ แล้วเรา comeback กันในเดือนตุลาใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นเดือนของฮาโลวีน แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเรามาในคอนเซปต์ hallucination ค่ะ ก็คือจะพาทุกคนเนี่ยมาหลอนกับพวกเราค่ะ ตอนแรกเนี่ยเรานึกถึง trick or treat ใช่ไหมคะ ที่เป็นการเล่นตอนฮาโลวีน แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันแบบว่ามีความเด็กน้อยเกิน แล้วก็เลยไปนึกถึง truth or dare ค่ะ ซึ่งเวลาเราเล่น truth or dare เนี่ยเราก็ต้องโอน้อยออกเพื่อหาคนเริ่มก่อนค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของโอน้อยออก
รู้สึกว้าวค่ะ คือพี่เขาเป็นกันเองมากค่ะ สนุกมาก แล้วส่วนตัวพวกเราเนี่ยชอบเพลงที่พี่ๆเขาแต่งกันอยู่แล้ว อย่างเช่นเพลงเอ่อ sorry ค่ะ ใช่ค่ะ ของพี่ๆ Dream Girls ใช่ค่ะ จริงๆ เพลงคนที่แต่งให้พวกเราอ่ะจะเป็นพี่แป้งของเกลชนี่ค่ะ ก็คือคือพี่แป้งอ่ะออกแบบเนื้อเพลงออกมาได้แบบเก๋ แล้วก็ดูแบบมีสไตล์มากๆ แบบโอน้อยออกแบบติดแกรม <laughs> คือเราจะไม่มาโอน้อยออกกันอย่างนี้นะคะเราก็จะต้องเป็นโอโอน้อยโอน้อยโอน้อยออกจะไม่มีการโอน้อยออกอย่างนี้ไม่ไม่มีแล้ว ใช่ค่ะ
โอ้ไม่ยากเลยเนี่ย
อ่าเกณฑ์เริ่มก่อน
ถ้าจะกล้าก็ลองมา love me ลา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 อย่ามองแรงสิคะเพื่อน
ยากอะ
หรือว่าหนูไม่ถูก ก็ถ้าจะกล้าก็ลองมา love me
ท้าให้เขามาเต้นเพลงเรา
เอ็ม วี พี
ท้าให้เขาเข้ามาใน Midnight ของเรา
โอ้
เออใช่พวกเรามีด้อมนะคะ ชื่อว่าด้อม Miss Night Club ค่ะ
ท้าให้เลี้ยง Wizzle ทุกคน
เลี้ยงของกิน
เก่งค่ะ ก็ท้าท้าให้เขามา perform เพลงเราแบบทั้งร้องทั้งเต้นเลยค่ะ
แล้วเราเป็นคนประเมินปะ
ใช่ ใครทำได้ดีก็จะผ่าน
ปล่อยฉุบแล้วกันค่ะง่ายดี <laughs> ก็ด้วยความที่เพลงเนี้ยค่ะมันเป็นแบบ Truth or Dare เนาะคือเราก็ dare ให้เขามารักเราอะค่ะ เพราะว่าถ้าไม่โอน้อยออกก็ต้องปล่อยฉุบแล้วล่ะค่ะ
หนูคิดออกค่ะหนูคิดออก
อ่ะ
เอาหมุนขวดค่ะ
Truth or Dare
หมุนหมุนขวดเพื่อที่จะหาคนเริ่มก่อน
อ๋อมีโยนเหรียญด้วยค่ะ หัวก้อยหัวก้อย Werewolf
โอ้ยมีคนเชื่อพี่แตง
อันนี้ advance นะคะ อูโน่ไหม
มาเล่นอูโน่ฮะ <laughs> มาเล่นอูโน่ก็ได้ใครชนะก็ก็ถือว่าชนะค่ะ ใครแพ้ก็ออกไปค่ะ ก็จริงๆ เพลงนี้มันก็เปลี่ยนค่อนข้างเยอะค่ะ ทั้งลุคทั้งแบบทั้งร้องเพลงแล้วก็เต้นที่มันค่อนข้างที่จะแบบ
ยากขึ้น
ยากขึ้น
ยากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็อยากที่จะให้ทุกคนเห็น
การเจริญเติบโต
พัฒนาการของ performance ของพวกเรา แล้วก็อยากจะให้ทุกคนแบบเต้นได้ไปด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ จะได้ไปแบบโอ้โอ้น้อยไปด้วยกันเออ
จริงๆ หนูว่ามันน่าจะมีอีกหลายอย่างเลยค่ะ ที่แบบว่าเราอาจจะกำลังทำกันอยู่ หรือว่าเป็นอะไรใหม่ ๆ เป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นค่ะ ก็อยากให้แบบว่าเราติดตามแล้วก็คอยแบบว่า เติบโตไปกับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อะไรดีอ่ะอุ้ยกลัวแบบกลัวเยอะไปอ่ะ
สามคำ
เปลี่ยนอีกแล้ว
แบบใหม่มาก
อืม
ยังมีใหม่กว่านี้อีก
มี เรายังไม่หมดมุกแน่นอนค่ะ
ค่ะ ก็สามารถไปดูมิวสิกวิดีโอของพวกเรานะคะ เพลง โอน้อยออก Truth or Dare ได้ที่ YouTube อาร์ เอส Music Thailand แล้วก็ BRIQ Official ค่ะ
ค่ะ แล้วก็สามารถหาฟังเพลงของพวกเราทุกเพลงได้ทุก streaming platform เลยค่ะ
แล้วก็ฝากทุกคนนะคะไปเล่น Challenge เพลงใหม่ล่าสุดด้วยค่ะ โอน้อยออก Challenge ค่ะ เย้
ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามพวกเรา Wizzle ด้วยนะคะ ที่ Wizzle Official ทุกช่องทางค่ะ
Lastly นะคะ อยากจะขอให้ทุกคนเข้าไปร่วม join open chat นะคะ Miss Night Club ของพวกเราค่ะ เพื่อจะไปคุยกับ member ทั้ง ห้า คนนะคะ Wizzle Open Chat ค่ะ
ห้าหกเจ็ด
Oh, oh, night, oh, night, oh, night, oh, oh, night ต่อให้น้อยฉันก็ไม่อยาก
ประมาณนี้ค่ะ
เย้
และนี่คือ Wizzle ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าจะกล้าก็ลองมา let me.